ขอแสดงความยินดีกับทุกคนทุกท่านที่ได้รับการเลื่อนยศในครั้งนี้ แล้วเราก็จะมีการประดับยศและก็ติดเครื่องหมายกันในเครื่องแบบของเราทุกคนนะครับ ยินดีด้วยครับ เรามาดูวิธีการติด กระดานบ่าอินธนูในชุดปกติขาว พร้อมทั้งการติดดาวที่กระดานบ่าอินธนูว่าติดอย่างไร เราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับ ไปดูกันเลย บ่าอินธนูที่เราซื้อมาจะมีด้านบนลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แต่บริเวณนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้ครูซอนเจาะแล้วนะครับ คราวนี้มาดูด้านล่าง ด้านล่างเป็นแบบนี้ เราก็เปิดขึ้นมา มาดูด้วยกันนะครับ ถ้าเรา สังเกตดูบริเวณนี้นะครับ มันจะมีเหมือนว่าเป็นเหล็กนูนๆอยู่ ขยับมาอีกนิดนึงประมาณสักเซนหนึ่งมันก็จะมีเหล็กอันที่2นูนๆอยู่นะครับ ให้เราใช้กึ่งกลางนะครับกึ่งกลางระหว่างนูนเหล็กแรกนูนเหล็ก2ตรงนี้นะครับ สัมผัสดูด้วยนิ้วของเราก็จะรู้อ๋อนี่นูนแรกอ๋อนี่นูน2ตรงกึ่งกลางตรงนี้กึ่งกลาง เราก็ใช้เข็มหรือว่าลวดนะครับ ที่แข็งๆนิดนึงหรือว่าใหญ่นิดนึงจิ้มลงไปให้ทะลุผ้าแบบนี้ ทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับทะลุออกมาแล้วทะลุมาด้านบนแล้ว แบบนี้ เมื่อเราดำเนินการเรียบร้อยเราก็ พลิกกลับมานำดาวที่เราใช้ซึ่งเป็นดาวแบบหมุดนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ ฟึบ ตามรูที่เราเจาะไว้ เรียบร้อย พลิกกลับมา ได้แล้ว จับหมุดให้มั่นคงเพราะว่าจะได้ล็อกอยู่กับที่การดิ้นหนีหลุดมือเราไป <laughs> ประมาณนั้นนะครับอ้าวใส่ลงไป ตั้งสติให้ดีให้ตรงล็อกนะครับแล้วก็ หมุนลงไปแค่ หนึบเดียว หนึบเดียวก็อยู่แล้วนะครับ เอาแค่หนึบพอเอาแค่หนึบ ปุ๊บอ้าวหนึบแล้ว เราก็จะได้ ดาวที่ติดบนกระดานบ่าสวยงามแบบนี้เรียบร้อยคราวนี้เรามาดูวิธีการ ติดกระดานบ่าบนชุดปกติขาวของเราไปกันเลยครับ วิธีการติด กระดานบ่าอินธนูในชุดปกติขาวกันนะครับเริ่มต้นนะครับมันอยู่แบบนี้เมื่อเราติดดาวไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอยู่แบบนี้เราก็เปิดออกมานะครับ วิธีการนะครับมีอยู่2ส่วนส่วนนี้กับส่วนนี้ เราจะใช้แค่ส่วนนี้นะครับส่วนนี้ไว้เหมือนเดิมอย่าได้ไปยุ่งกับเขาเพราะว่าจะหักได้มาดูกันเลยครับเราก็เปิดมาแล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ เข้าไปจนสุดเลยนะครับสุดทั้งสองที่ร้อยไว้นะครับคราวนี้สำคัญเราก็ใส่ลงไปยังไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็จะต้อง ร่นเสื้อเข้ามา ร่นเสื้อของเราเข้ามาแบบนี้ครับร่นเข้ามา ฟึบ ฟึบเข้ามาแบบนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้บริเวณนี้เกาะเข้าไปบริเวณนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับแบบนี้ แบบนี้แล้วเราก็ปล่อยเสื้อครับปล่อยเสื้อออกมา แบบนี้ เป็นอันว่าเป็นที่เรียบร้อยที่เราได้ ติด กระดานบ่าบนชุดปกติขาวของเราเป็นที่เรียบร้อยด้านในจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนี้ ลองทำกันดูเลยนะครับเพราะว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ไปใส่ชุดขาวเพื่อที่จะถ่ายรูปไว้แล้วก็เพื่อที่จะทำพิธีต่างๆตามที่กำหนดการที่มีอยู่ในการรับราชการหรือว่าการปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละท่านกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับมีความสุขทุกคนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านทุกท่านสุดยอดมากครับ